สวัสดี สวัสดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ผมมา กับพี่น้องประชาชนในวันนี้ ผมไม่แน่ใจ ว่าที่นี้ยังเป็นกระทรวงการต่างประเทศของไทยอยู่หรือไม่ สัญญาท่านมันชัดเจน ว่าท่านเอากระทรวงการต่างประเทศของไทย เป็นสาขาของอเมริกา มีความระยำข้อแรก ท่านปกปิดตัวเอง ท่านทำให้กระทรวงการต่างประเทศ เป็นแดนสนธยามานานแล้ว ท่านปกปิดการกระทำ ปกปิดนโยบาย ปกปิดการขายชาติ ประชาชนไม่เคยรับรู้ ท่านไปทำสนธิสัญญาอะไร ทำบันทึกข้อตกลงอะไร พันธกรณีอะไร เสียหายแม่งทั้งหมด แล้วประชาชนต้องมานั่งแก้ มึงรับผิดชอบอะไรวะ กระทรวงการต่างประเทศ ได้ชื่อว่า เป็นหน่วยงาน ที่มีบุคลากร มีความรู้ มีความสามารถ ประดับชีวิตด้วยการศึกษาระดับสูง คล่องแคล่วตอแหลทั้งภาษาไทยและภาษาต่างชาติ แต่ปัญหาที่สำคัญ ที่จะถามท่าน ท่านมีความรู้มีความสามารถ ท่านตอบเลย ไอ้รัฐมนตรีไอ้อธิบดีเดี๋ยวมึงออกมาตอบหน่อย ว่าวันนี้มึงมีความจะมีความเป็นชาติไหม มึงยังมีความเป็นชาติอยู่ไหม มึงมีศาสนาอยู่ไหม มีคุณธรรมหรือเปล่า ยังยอมรับยังเคารพสถาบันกษัตริย์อยู่หรือไม่ ท่านบอกประชาชน ท่านอ้างเป็นหน้าตาของท่าน ท่านเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ท่านเคารพสิทธิมนุษยชน แต่วันนี้ประชาชนมายืนอยู่นี่ มึงโคตรดูถูกศักดิ์ศรีประชาชนเลย มึงไม่เคยให้เกียรติประชาชน ที่ต่างชาติที่คนต่างชาติหัวมึงคำนับถึงลูกอัณฑะเลยเวน มึงยังยึดถือสิทธิมนุษยชนอยู่ไหม มึงยังเคารพความเป็นมนุษย์อยู่ไหม มึงไม่ออกมาไม่เป็นไร มึงไม่ออกมาเดี๋ยวกูค้างคืนที่นี้ มึงไม่ออกประตูนี้จากนี้มึงไม่ต้องออก ส่วนหนึ่งไปจันทบุรี มึงอยากอยู่ทางไหนมึงอยู่กันไป เอาวัดกัน มีเวลาตัดสินใจ ว่าจะเอายังไง จะเคารพสิทธิมนุษยชนไหม จะคำนึงถึงเกียรติศักดิ์ศรีไหม จะให้คุณค่าคนไทยเหมือนคนต่างชาติไหม ไอ้กระทรวงการต่างประเทศไอ้เวร ที่มาวันนี้ ประเด็นหลัก ไม่ใช่เรื่องความรู้ ไม่ใช่เรื่องข้อกฎหมาย เพราะภาคประชาชน ที่ประกอบด้วยนักวิชาการ ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ด้านสนธิสัญญา ด้านกฎหมาย ด้านความเปลี่ยนแปลงความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ ทางภูมิเศรษฐศาสตร์เขาว่ากันหมดแล้ว แล้วมึงก็เถียงไม่ออกไม่ออกมาตอบโต้สักคำหนึ่ง แต่ที่มาวันนี้ มากันด้วยเรื่องความจริง ไม่ใช่ข้อมูล ไม่ใช่ข้อกฎหมาย มากันด้วยความจริงล้วนๆความจริงข้อแรก เริ่มต้นที่กรณีพี่วีระสมความคิด ที่ถูกจับในแผ่นดินไทย ถูกยัดข้อหา ถูกจำคุกที่กัมพูชา พวกมึงใช่หรือไม่ ที่ปล่อยให้กัมพูชาทหารกัมพูชามาจับคนไทยในแผ่นดินไทยมีความจริง ใช่พวกมึงไหม ความจริงข้อที่สองเอาเรื่องง่ายๆบ้านหนองจาน บ้านหนองยาแก้ว อีกหลายพื้นที่ ที่เป็นพื้นที่ของคนไทย มีคนไทยตั้งรกรากอาศัย ยืนยันอธิปไตยเขตแดนมานมนาน แต่กัมพูชาเข้ามารุก คนไทยต้องอพยพถอยร่นจากแผ่นดินไทย มึงทำอะไรกระทรวงการต่างประเทศมึงทำอะไร นี่ใช่ผลงานมึงไหม พื้นที่นั้นเจ้าหน้าที่ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เขามาอธิบาย ว่าเป็นพื้นที่ของไทย ลองใช้มาขอใช้ เพื่อรองรับกัมพูชา ในคราวที่บ้านเมืองแตกแยกลบลาฆ่าฟัน ข่าวอมรินทร์เขานำเสนอ ข่าวรอยเตอร์เขาก็นำเสนอ แต่มึงเงียบ มึงไม่เอาเหตุผลนี้ไปพูดในเวที มึงไม่เอาเหตุผลนี้ไปอ้างกับ ยู เอ็น ไอ้เวร นี่ไงความจริง นี่ไงความจริงข้อที่สอง ความจริงข้อที่สาม เดือนมิถุนายน กัมพูชา ลักลอบเข้ามาขุดภูเหล็ก ฝังกับระเบิด ในแผ่นดินไทย ยี่สิบสี่ ถึงยี่สิบแปดกรกฎาคม ยิงปืนใหญ่ ขีปนาวุธ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถล่มเป้าหมายทางพลเรือน เด็กเล็กๆผู้หญิงผู้ชาย ผู้หลักผู้ใหญ่ คนเฒ่าคนแก่อยู่บ้าน อยู่ท้องนา ไม่รู้เรื่องอะไรด้วย สูญเสียชีวิต ไม่มีเวลา แม้กระทั่งที่จะวิ่งหนีเอาตัวรอด ภาพเหล่านี้มึงจดจำได้ไหมวะ มึงจดจำได้ไหม จดจำได้หรือเปล่า ไอ้นี่เป็นผลจากการที่มึงทำ เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ภาพเหล่านี้มึงจำได้ไหม ในช่วงเวลานั้นที่เกิดเหตุการณ์ พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วทั้งแผ่นดิน เหนือใต้ออกตก ทุกทิศทุกทาง เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ผู้นำศาสนาพุทธคริสต์อิสลามทั้งหลาย ร่วมมือกันทั้งแผ่นดิน ระดมสรรพกำลังทั้งหลาย เข้าไปหนุนเข้าไปช่วย มึงไปไหน ปัญหาที่มึงสร้างไว้มึงไปไหน ในวันที่สู้รบ กันอย่างรุนแรง ทหาร นอกจากเสียสละชีวิตแล้ว เขาก็ต้องเสียสละลูกเล็กๆของเขา เสียสละครอบครัว เสียสละความเป็นสามี เสียสละความเป็นลูกของพ่อแม่ ญาติพี่น้องมึงเคยอยู่ในสนามรบแบบนี้ไหม มีความรู้สึกเห็นคุณค่าของประชาชนคนไทยหรือยังวะ เห็นคุณค่าของแผ่นดินไทยหรือยัง เห็นคุณค่าของอธิปไตยของไทยหรือยัง เรื่องนี้มึงไม่สนใจ มึงก็ข้าราชการชั่ว แต่ที่เลวร้ายที่สุด วันที่ยี่สิบแปด มึงสมคบคิดกับนักการเมืองชั่ว มึงสมคบคิดกับอเมริกา มึงสมคบคิดกับมาเลเซีย ทำข้อตกลงหยุดยิงกระทันหันไอ้เลว มึงทำข้อตกลงหยุดยิงกระทันหัน ทั้งทั้งที่วันนั้นทหารเสียสละสูงสุด สู้รบเต็มกำลัง บุกยึดเข้าไปจะเอาปราสาทตาควายคืน มึงทำข้อตกลงหยุดยิง ที่มึงทำข้อตกลงหยุดยิง ถ้ามึงทำกับกัมพูชายังพอทำเนา แต่มึงทำตามการสั่งการของอเมริกา และไอ้สงครามที่เกิดขึ้น มันก็เป็นไอ้กลุ่มทุนพลังงานอเมริกาที่มันจัดขึ้นมา ความจริงแบบนี้พี่น้องประชาชนอาจจะรู้ไม่มาก แต่พวกมึงทุกคนรู้ ไม่ใช่มึงไม่รู้ เสร็จแล้วที่สำคัญ ประเทศไทยเป็นรัฐเอกราช มึงไปฟังคำสั่งอเมริกาได้ยังไง เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ที่ยึดถือบอกว่าเป็นกรอบทวิภาคี แต่วันที่มึงทำข้อตกลงหยุดยิง มันถูกกำกับโดยมาเลเซีย นี่ความจริงนี่ชัดเจน แล้วมาเลเซียมันชอบไทยเหรอ มันเป็นมิตรกับไทยจริงเหรอ โดยเฉพาะไอ้อันวามันเป็นมิตรจริงเหรอ มึงดูการคบคนของไอ้อันวามึงก็รู้แล้ว มันเป็นผู้นำของมาเลเซีย แต่คบกับไอ้คนเลวสุดของประเทศไทยไอ้ทักษิณชินวัตร มึงร่ำเรียนกันมามีตำแหน่งปลัดกระทรวง เป็นอธิบดี แต่ในยามนั้น อยู่ภายใต้การสั่งการของไอ้ทายาทนักโทษชั่วนี่เรื่องจริงไหม ของไอ้หลานนักโทษจริงไหม นี่มันเสื่อมเสียขนาดนี้แล้วกระทรวงการต่างประเทศ แล้วมาเลเซียถ้ามันชอบเรา ถ้าอันวามันจริงใจกับเรา วันนี้ปัญหาภาคใต้มันไม่มีทางรุนแรงขึ้น เพราะคนที่สนับสนุนไอ้อันวาก็คือ บี อาร์ เอ็น คือไอ้พรรคปาร์ต ซึ่งร่วมมือกับอเมริกา ที่เข้ามาถล่มสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่นี่ทุกวันนี้ มึงไม่รู้เหรอข้อมูลมาจากพวกมึงทั้งนั้นเนี่ยที่กูพูดเนี่ย นี่ไงความจริงที่มึงทำ เสร็จแล้วพอตกลงหยุดยิง จากวันนั้นถึงวันนี้ข้อไหนมันบังคับได้บ้างวะ ข้อไหนกัมพูชามันทำตามมีสักข้อไหมพูดมาสิ ออกมาตอบหน่อยว่ามีข้อไหน แล้วนี่ไอ้สี่ข้อที่จะไปเจรจา มันก็ทำนองเดียวกันกับไอ้ที่ ปรากฏในข้อตกลงหยุดยิง จะเอาอะไรไปบังคับ ถอนกำลังทหารถอยอาวุธหนักออกไป เขาไม่ทำเอาอะไรบังคับ เก็บกู้กับระเบิด วันนี้ก็ไทยเก็บจนเกือบเกลี้ยงแล้วไปเรียกร้องทำหาอะไร ให้อพยพคนกัมพูชาออกไป มันทำไหม บอกให้จัดการสแกมเมอร์มันทำไหม และไอ้สี่ข้อนี้ก็เหมือนเดิม มึงก็ยังจะยืนยันไปทำ ไอ้สี่ข้อนี้คือเรื่องหลอกโกหกประชาชน การประชุม เจ บี ซี คือการสร้างฉากครั้งใหญ่ พี่น้องกระทรวงการต่างประเทศท่านที่รักชาติบ้านเมือง ท่านรู้ดี เรื่องนี้มันจบตั้งแต่ ยี่สิบหก กันยาแล้ว มันจบตั้งแต่ไอ้รัฐมนตรีของท่านไปประชุมอังการที่นิวยอร์ก ใช่ไหม ท่านไปประชุม ท่านพูดดี แต่จิตสำนึกไม่มี วันนั้นอเมริกาเจรจา บอกว่าให้จบให้หมด แล้วไปทำที่มาเลเซีย เดี๋ยวจะให้มาเลเซียเป็นคนกำกับ ท่านตอบเขาว่า ยังไม่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา ยังไม่มีอำนาจเต็ม แต่เดี๋ยวรอมีอำนาจเต็มไปว่ากัน หลังจากนั้นท่านกลับมา เขาตามมากรุงเทพ การเจรจาก็จบทันที ว่าเดี๋ยวจะมีการจัดฉากประชุมเดี๋ยวไปประชุมกันสี่ฝ่าย หลังจากนั้นท่านดำเนินการตามแผนของอเมริกา สิบสอง สิบสาม ท่านบินไปประชุมที่มาเลเซียสร้างภาพหลอกคนไทยอีกครั้งหนึ่ง สิบเจ็ด ท่านไปประชุมมาเลเซียสี่ฝ่ายไทยอเมริกา มาเลเซียกัมพูชา หลอกคนไทยอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้ว ท่านกำหนดวันประชุมไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ท่านปกปิด ท่านไม่เปิดเผย ท่านทำเงียบๆท่านเป็นคนไปแจ้งกัมพูชา จนกัมพูชามันนำขึ้นโพสต์ในโซเชียล ฝ่ายภาคประชาชนก็ติดตามข้อมูลข่าวสาร อาจารย์ปานเทพเห็นปั๊บก็เคลื่อนไหวทันที วันนี้ เรากำลังจะเสียสิทธิ์ในการบอกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ แต่ท่านไม่สนใจ ท่านปกปิด พอกระแสข่าวมันขึ้นประชาชนทวงถามขึ้น ท่านถึงออกมาแถลงข่าว นี่คือการจัดฉาก พอท่านตกลงจบกับอเมริกาไปแล้ว แล้วท่านมาหลอกประชาชนทำทุนตีนอะไร ถ้าท่านมั่นใจอำนาจของท่าน ไม่ต้องประชุม ไปมาเลเซียแม่งเลย แล้วเซ็นเลย ทำเลย จิตสำนึกมีไหม ท่านยังมีเวลา การประชุมจะเริ่มเย็นนี้ สำรวจตัวเอง สำรวจหัวใจตัวเอง ว่ายังมีจิตสำนึกของความเป็นไทยไหม ยังมีจิตสำนึกแห่งความรักชาติไหม ยังมีจิตสำนึกแห่งความเป็นรัฐเอกราชของประเทศไทยไหม ไอ้ที่ท่านไปชุมตามคำสั่งอเมริกา เจ บี ซี ที่จะเกิดขึ้น นั่นเท่ากับว่าท่านได้ยอมสละ ความเป็นรัฐเอกราชของประเทศไทยไปแล้ว รู้หรือเปล่า คนอย่างท่านสติปัญญาดี จิตสำนึก คิดถึงเรื่องนี้ไหม นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้น ฉะนั้นวันนี้ประชาชนมองเห็น ว่าที่ผ่านมา มันไม่เคยสำเร็จมันไม่เคยทำได้ นี่เป็นโอกาสอันดี ที่กัมพูชาใช้ความรุนแรง ทั่วโลกก็ยอมรับ สหประชาชาติยอมรับ มีแต่มึงเท่านั้นที่ไม่ยอมรับ ทั่วโลกก็ยอมรับว่ากัมพูชาทำไทยก่อน กัมพูชาใช้ความรุนแรง ทำไมไม่ใช้โอกาสนี้ ท่านยกเลิก ท่านไปประชุม ก่อนวาระแรก ท่านแถลงต่อที่ประชุม ว่าท่านประสงค์จะยกเลิก และถ้าจะประชุมวันนี้ ขอสงวนสิทธิ์ในการยกเลิกไว้ เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการยกเลิก ตามอนุสัญญากรุงเวียนนา นี่เรื่องง่ายๆไม่ใช่เรื่องยาก ไอ้เป๋อไอ้ปองที่มันรักชาติมันก็ทำเป็นไม่ต้องถือสีหศักดิ์ไว้ ชาวบ้านล้านถิ่นทั่วไปก็ทำได้ บ้านหนองจานก็ทำได้ นี่เรื่องง่ายๆเสร็จแล้วการไปทำ ยังอยู่ภายใต้การกำกับของมาเลเซีย ท่านไม่สังเกต ก้าวย่างของอเมริกาหรือว่าเขากำลังจะทำอะไร อเมริกาวันนี้ประเทศละสัมละสาย เมื่อวานประชาชนอเมริกา ออกมาชุมนุมทุกรัฐสิบกว่าล้านคนขับไล่ประธานาธิบดีทำเลย เสียศักดิ์เว้ยมึงรู้ไหมวะ เขาไม่เอาผู้นำแบบนี้ เขาไม่เอาประเทศระยำแบบนี้กันแล้ว แม้แต่ประชาชนเขายังปฏิเสธ แต่มึงเดินตาม นี่กระทรวงการต่างประเทศ ติดตามข้อมูลข่าวสารระหว่างประเทศบ้างหรือเปล่า ท่านผิดพลาดครั้งใหญ่ วันนี้ท่านมีโอกาส เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ สิ่งที่ท่านผิดพลาด คือการที่ท่านไปยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสน นี่เป็นเรื่องที่ท่านคิด นี่เป็นเรื่องที่ท่านออกแบบ ลำพังไอ้นักการเมืองมันคิดไม่ได้ แต่ท่านไปเสนอมันท่านร่วมมือกับมัน ท่านสมคบกับมัน นี่คือความจริง สิ่งเหล่านี้ เป็นเรื่องที่ท่านปกปิดมาโดยตลอด ท่านไปทำบันทึกข้อตกลงอินโดแปซิฟิก ประชาชนถามท่านบอกไม่มี ไม่เคยทำ จนไอ้ไบเดนออกมาแถลงเอามาโชว์ที่ทำเนียบขาว บันทึกข้อตกลงอินโดแปซิฟิก คือบันทึกข้อตกลง ที่ไทยกับอเมริกา ยอมรับร่วมกันว่าจีนเป็นศัตรู นี่มึงทำอะไรกับประเทศวะ มึงตัดสินใจทำอะไรกับประเทศนี้ มึงสร้างศัตรูโดยประชาชนคนไทยไม่เคยรู้เรื่อง มึงแอบไปทำสนธิสัญญาไมตรีการค้าและพาณิชย์ฉบับที่สอง สาระสำคัญสี่ประการ อันที่หนึ่ง อเมริกาสามารถใช้กำลังทหารใช้กองกำลังและอาวุธเข้ามาประเทศไทยได้ เพื่อปกป้องคนอเมริกา อันที่สอง เอาเข้ามาได้ เพื่อปกป้องทรัพย์สินอเมริกา อันที่สาม ปกป้องสิทธิอเมริกา นี่ไงที่มึงไปทำ มึงออกมาพูด ออกมาแถลงข่าว ออกมาเผชิญหน้ากันสิวะ ออกมา แน่จริงออกมาเลย มาคุยกันเรื่องนี้ ว่ามึงทำเรื่องนี้หรือเปล่า หลังจากนี้ ที่สำคัญก็คือว่า ไอ้พลังงาน หลังจากนี้อเมริกาจะบีบยังไง จะบีบทั้งเวลาที่บริษัทพลังงานของเขาเขาจะเอาพลังงานนี้ขึ้นมาแล้ว เขาจะบีบเอา ถึงที่สุดให้เขามาเป็นสักขีพยานเขา เขาก็จะบอกว่ามึงจะเถียงกันเรื่องดินแดนมึงเถียงไป แต่พลังงานกูไม่รอพวกมึงกูสูบทันที กระทรวงการต่างประเทศมาบอกหน่อย จะแก้ไขปัญหานี้ยังไง ออกมาพูดหน่อย ที่ผ่านมากระทรวงการต่างประเทศ ท่านเงียบเฉย ต่อกรณีที่ทหารชั่ว นักการเมืองชั่ว อเมริกา ขนอาวุธผ่านดินแดนไทยไปให้กลุ่มชาติพันธุ์ที่พม่า นี่ท่านเฉย วันนี้ พี่น้องแม่ฮ่องสอน อำเภอปาย พี่น้องเกาะสมุยเกาะพะงัน กระบี่ภูเก็ตสุราษฎร์ธานี ได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อน จากการลุกเข้ามา ของอิสราเอลเข้ามายึดครองพื้นที่